ซิมซองลูกกตัญญู
โอ้ ชองอย่าร้องนะอย่าร้องนะโอ้
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายตาบอดนามว่าซิมอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน
ขอนมให้ชองตัวน้อยของข้าด้วยเถอะนะเธอหิว
โอ้ยโถ เจ้าเด็กน่าสงสาร เกิดอะไรขึ้นกับแม่ของเด็กเนี่ย โอ้โอ้ อืม แม่ของซองตายตอนที่คลอดเธอ เธอถูกเลี้ยงดูโดยพ่อที่ตาบอดและผู้หญิงในหมู่บ้าน ซองเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่จิตใจดีและงดงาม เธอเป็นคนเย็บผ้าเก่ง เธอใช้ความสามารถพิเศษของเธอหาเงินเลี้ยงตัวเองและพ่อ
ซองซอง ลูกรักเจ้าอยู่ไหนเนี่ยซองลูกอยู่ไหน อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ซองออกไปตลาด ไปขายผ้าที่เธอตัดเย็บเองซิมเป็นห่วงและออกไปรอเธอกลับมา
โอ้ ซองที่น่าสงสารของพ่อเจ้าจะตัวเปียกเป็นลูกหมาตกน้ำหรือเปล่าเนี่ยเจ้าจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ซิมตาบอดออกเดินตามหาซองตามถนน
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ช่วยด้วยช่วยข้าด้วยโอ้ช่วยด้วย โอ้ไม่ไม่โอ้ จับช่วยด้วย ขอบคุณขอบคุณท่านมากนะโอ้ โอ้ยโยมมองไม่เห็นโยมคงจะลำบากน่าดูเลย ผมชินแล้วล่ะผมแค่อยากทำอะไรให้ซองลูกสาวของผมได้มากกว่านี้เธอทำงานหนักมากๆเลย
ฉันดีใจเสมอที่ฉันหาอาหารอร่อยๆมาให้พ่อทานได้ เออ พ่อมีแขกหรือเปล่า
โยมจะกลับมามองเห็นได้และลูกสาวของโยมก็จะสบาย โยมต้องเอาข้าวสามร้อยกระสอบไปที่วัดมองกุล อะไรนะผมจะกลับมามองเห็นเหรอ ใช่
อ๋ออ๋อ พ่อของฉันจะกลับมามองเห็นเหรอ
เป็นข้อเสนอที่ดีแต่เราจะเอาข้าวสามร้อยกระสอบมาจากไหนกันล่ะเราจนมากเลยนะ
อะ ฉันจะต้องช่วยพ่อให้กลับมามองเห็น แต่ฉันจะเอาข้าวสามร้อยกระสอบมาจากไหนกันล่ะ วันหนึ่ง เรือพ่อค้ากำลังจะออกไปเมืองจีนประกาศว่าพวกเขาต้องการหญิงสาวอาสาสมัครเป็นเครื่องสังเวย
เราต้องการหญิงสาวที่เป็นเครื่องสังเวยทะเลให้คลื่นสงบสำหรับการเดินทางของเรา เราจะให้ข้าวสามร้อยกระสอบเป็นสิ่งตอบแทนนะ
โอ้ อืมแล้วใครต้องการข้าวสามร้อยกระสอบ
พวกเขาจะสังเวยคนจริงๆเหรอเนี่ยอืม
อะไรนะ ข้าวสามร้อยกระสอบ จริงหรือท่าน จะให้ข้าวสามร้อยกระสอบจริงๆนะเหรอ
จริงสิ
งั้นข้าข้าขอเสนอตัวเอง
อืม
อืม โอ้เยี่ยมเลย ทำไมวันนี้มีเนื้อซุปด้วยอ่ะ อืม
เออ งานเย็บปักของหนูขายดีนะคะมีงานเยอะแยะเลย
จริงเหรอ อืมอร่อยจริงๆนะเนี่ย <laughs> ข้ามีลูกสาวที่เก่งอ่ะ อืม
เออ เคี้ยวดีๆนะคะพ่อ
จ้าลูกรัก <laughs>
พ่อคะ เมื่อพ่อกลับมามองเห็น ขอให้พ่อมีความสุขกับการมองเห็น หาผู้หญิงดีๆ แต่งงานด้วยและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะพ่อ
ไม่ ถ้าพ่อมองเห็นอีกครั้งสิ่งที่พ่ออยากทำคือดูลูกสาวคนสวยของพ่อ แต่ไม่เป็นไรพ่อเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลกอยู่แล้ว พ่อมีลูกสาวที่ดีทำอาหารก็อร่อย <laughs>
ได้เวลาต้องไปแล้วซองอืม
อะไรนะจะไปไหนซองเกิดอะไรขึ้น
พ่อคะ
ซองลูกพ่อเจ้าอยู่ไหนเกิดอะไรขึ้นซองเจ้าจะไปไหน ซองเจ้าจะไปไหน
พ่อ
ไม่ ไม่ไม่
ในที่สุด ซิมก็ค้นพบความจริงที่ซองขายตัวเองเป็นเครื่องสังเวย
ไม่นะซองพ่อไม่ต้องการมองเห็นถ้าพ่อจะได้เจอลูกอีกพ่อไม่ต้องการความสุขสบายถ้าไม่มีลูกได้โปรดอยู่กับพ่อซองอยู่กับพ่ออย่าทิ้งพ่อไป อย่าทิ้งพ่อไป ซองกลับมาหาพ่อ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะพ่อ
ไม่ซองอย่าทิ้งพ่อไปลูกสาวของพ่อซอง อย่าทิ้งพ่อ
ไม่ซองเป็นของข้าแล้วนะ
ไม่นะอย่าพาลูกข้าไป
ซิมตาบอดกลัวและหัวใจแตกสลายที่ต้องสูญเสียลูกสาวไปแบบนี้
ซองของพ่อลูกสาวคนเดียวของพ่ออย่าไป
โอ้ยน่าสงสารเขาเหมือนกันนะจะว่าไปดูซองกำลังถูกสังเวยแลกกับข้าวสามร้อยกระสอบเนอะ โถ
ดูคลื่นนั่นสิได้เวลาถวายเครื่องสังเวยแล้ว
ขณะที่เรือแล่นท่ามกลางคลื่นแรงซองเดินไปที่หัวเรืออย่างช้าๆ ข้าไม่กลัวตายแต่ข้า ข้าขอให้สิ่งที่ข้ากำลังจะทำช่วยทำให้พ่อข้ากลับมาเห็นอีกครั้ง ได้โปรดเถอะ พ่อคะ
สองลูกพ่อ ลูกสาวของพ่อ สอง
ซิมยังคงตาบอดเหมือนเดิมแต่ตอนนี้เขาป่วยเพราะความเศร้าเขาคิดถึงลูกสาวของเขามาก หนึ่งเดือนต่อมาเรือลำเดิมพร้อมสินค้าใหม่สำหรับค้าขายกำลังกลับจากเมืองจีน
ดูหนังหนังอะไรกันเนี่ย
เออ แปลกจังเลยดอกบัวใหญ่มหึมา ดอกบัวออกดอกกลางมหาสมุทรได้ยังไงกันเนี่ย อืมมันน่าแปลกนะเนี่ย
พ่อค้าหว่านแหตกปลาลากวัวขึ้นมาบนเรือ พวกเขานำดอกไม้ไปให้พระราชาดู
โอ้ ช่างอัศจรรย์จริงๆเลย
วันหนึ่ง
โอ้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 เจ้าเป็นใครกัน
หม่อมฉันสังเวยตัวเองให้กับทะเลเพื่อรักษาอาการตาบอดของพ่อ แต่ราชาสมุทรส่งหม่อมฉันกลับมาที่นี่
โอ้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  โอ้
ราชาซาบซึ้งในความกตัญญูของซอง ราชาตกหลุมรักความดีของซองและความงามของเธอ ราชาขอเธอแต่งงาน พ่อคะ
ราชินีของข้าเจ้าเศร้าทำไมกันล่ะ
ฝ่าบาทเพคะ หม่อมฉันคิดถึงพ่อ เขาตาบอดดูแลตัวเองไม่ได้ หม่อมฉันอยากรู้ว่าพ่อสบายดีหรือเปล่า เจ้าชายจัดงานเลี้ยงให้คนตาบอดหวังว่าจะตามหาพ่อของซองเจอ วันสุดท้ายของงานเลี้ยงแต่ซิมก็ยังไม่มา พระอาทิตย์กำลังจะตกงานเลี้ยงใกล้เลิกแล้วและพ่อของข้าก็ยังไม่มา หรือว่าเขาอาจจะหายดีแล้ว ข้าหวังให้เป็นเช่นนั้น อ๋อ พ่อคะพ่อ พ่อคะ
ไม่
พ่อหนูเองค่ะส่งค่ะพ่อ หนูเองพ่อคะ
ไม่ ลูกสาวข้าตายไปแล้ว
หนูยังไม่ตายค่ะหนูอยู่ที่นี่ยังไงล่ะคะพ่อหนูเป็นเครื่องสังเวยแต่ราชาสมุทรให้ชีวิตหนูคืนมาตอนที่หนูเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง
เรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ ซองลูกพ่อลูกรักของพ่อ
ใช่ค่ะ พ่อคะ
โอ้ลูกรักของพ่อยังไม่ตาย ลูกยังไม่ตาย
ขณะที่เขาพูดตาของเขาก็มองเห็นอีกครั้ง
จริงด้วยซองข้ามองเห็นแล้วข้ามองเห็นแล้วลูกกลับมาหาพ่อแล้ว ลูกรักของพ่อ
จนถึงบัดนี้ผู้คนจำความรักที่ซิมซองมีต่อพ่อของเธอและความเสียสละเพื่อช่วยให้พ่อเธอมองเห็น
เจ้าชายน้อย ถั่วห้าเมล็ดในฝัก
องกุจิบ หนุ่มน้อยแนวโลกกับหมาเพื่อนยาก นักเป่าปี่แห่งฮาเมลิน หนูนากับหนูเมือง